เมื่อสมัยก่อนนั้นก็กลัวนะ โอ้ยอย่าเถียงพ่อเถียงแม่นะบาปนะ ตาย มือเท่าใบตาลปากเท่าลูกเข็ม ไอ้เชื่ออย่างนี้ก็ทำให้เด็กว่าง่าย ไอ้คำนี้ที่จริงเราก็นึกว่าคนโตมาขู่เรา ไอ้มือเท่าตีพ่อตีแม่มือเท่าใบตาลปากเท่าลูกเข็มเนี่ยสอนมาตั้งแต่อาตมาเกิดมา พอโตขึ้นมาแล้วก็คนสงสัยเขาหลอกเด็ก สงสัยเขาหลอกเด็กเขาขู่เด็ก แต่เรื่องคำพังเพยเนี่ยพูดกันแล้วพวกพระกรรมฐานพวกโยมเข้ามาเขานั่งเขาไปเห็นจริงๆไอ้คนที่ตีแม่นะเคยนั่ง ไปอยู่ที่ชุมพรนะผู้หญิงเด็กคนหนึ่งคนนี้ดุมากเป็นคนเพชรบุรีไปอยู่ชุมพร เขาดุพ่อดุแม่เขาเป็นคนโมโหร้ายพูดแล้วเขาเป็นคนพูดไม่เพราะเลย พูดเรื่องน้ำอะไรมะนาวไม่มีน้ำอ่ะมะนาวเดือนห้าน่ะ พูด เสร็จแล้วเขาก็มานั่งสมาธิตอนนั้นอาตมาไปอยู่ที่ชุมพรเขาก็กลางคืนเขาก็มานั่งกันที่หน้าถ้ำ พวกชาวบ้านเขาก็ พวกเฒ่าแก่สวนยางเขาสนใจเขาก็เป็นคนเสียสละเอารถไปรับพวกชาวบ้านมานั่ง เสียสละขับรถไปรับมาเพื่ออยากจะให้รู้ให้รู้เหมือนตัวเองรู้ ไอ้ตัวเองเชื่อแล้วตอนนี้ชาวบ้านก็ขับรถไปรับมา ไอ้เด็กคนนี้ไม่รู้มาไงเขาได้เขาชวนมา มันเป็นคน ด่าพ่อด่าแม่เป็นคนไม่เคารพพ่อแม่ พอมานั่งแล้วมันเกิดสมาธิ พอเกิดสมาธิมันร้องโอ้ยโอ้ยเจ็บจริงโอ้ยมันร้องหลับตาร้องนะ ร้องโอ้ยน้ำตาไหลมันก็ร้องเจ็บจริงเจ็บจริงร้อง เสร็จแล้วพอออกมาสมาธิก็ถามเป็นไง บอกเขาเห็นตัวเองเนี่ย มันไม่ใช่ตัวเอง บอกมันมีปากยาวเนี่ยมาทิ่มในหัวใจเขาเลย บอกมันปากแบบลูกเข็มมันเนี่ยบอกไอ้ปากแหลมนั่นน่ะมาทิ่มในหัวใจเขาเจ็บมากเลย เขาจึงต้องร้อง บอกมันเจ็บ เจ็บใจจะขาดเลยว่างั้น เขาเห็นเลยว่ามันมีไอ้ไอ้แบบเหมือนเปรตน่ะ เป็นปากแหลมแล้วไอ้ปากแหลมมันทิ่มฝังในหัวใจของเขาเจ็บมากเลย แล้วพอหลังๆเขาก็มานั่งเรื่อยนะ พอนั่งนั่งไปเขากลายเป็นคนที่ไม่ด่าพ่อด่าแม่เป็นคนเคารพพ่อแม่เป็นคนไม่ว่าใครเลย เปลี่ยนนิสัยไปได้ เขาเห็นว่ามันมีจริงๆเปรตเนี่ย เขาบอกว่าเขาเขาตัวเขานั่นเป็นเปรต ตัวเขาเป็นเปรตตั้งแต่ยังไม่ตาย ไอ้มือเท่าใบตาลพวกอะไรเนี่ยพวกพอปฏิบัติกรรมฐานมันมีจริงๆไอ้ไอ้เด็กที่ตีพ่อตีแม่ตายแล้ว มือเท่าใบตาลมันเป็นเท่าใบตาลตั้งแต่ยังไม่ตาย ปากเท่าลูกเข็มมือเท่าแสดงว่าไอ้คนปู่ย่าตายายเนี่ยเขาเห็นมาก่อน แต่เขาเอาเรื่องนั้นมาพูดมันกลายเป็นเรื่องเพิงเผยไป มึงจะตีพ่อตีแม่นะด่าพ่อด่าแม่ปากเท่าลูกเข็มมือเท่าใบตาลแต่เรื่องนี้ผู้มีญาณผู้มีฌานไปเห็นมาแล้วว่าพวกเปรต ที่ด่าพ่อด่าแม่ตีพ่อตีแม่มันเป็นอย่างนี้จริงๆแต่พอเอามาเล่ามานั่นกลายเป็นเรื่องเหมือนปู่ย่าตายายขู่เด็กให้กลัวหาว่าเรื่องเลวไหล แต่ความจริงสิ่งพวกนี้เขาพิสูจน์มาแล้วว่ามันเป็นเรื่องจริง ไอ้ด่าพ่อด่าแม่เนี่ยปากเท่าลูกเข็มตีมือตี ตีนมือเท่าใบตาลนี่มันเป็นเรื่องของเปรตแล้วมันมีจริงๆสภาพจิตใจที่คน ตอนยังไม่ตายก็มีตายไปแล้วก็มี เพราะอะไรเพราะเขาพิสูจน์เห็นพวกนี้มันเป็นปัจจตังที่เห็นเฉพาะตน ถ้าใครไม่ปฏิบัติก็ไม่เห็น